ปฏิบัติงานฟ้า มรรคผลยิ่งใหญ่ ช่วยเวไนยกลับคืน ตอนนี้กาลเวลากำลังเปลี่ยนแปลง เคราะห์ภัยมีมากมาย เหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้า ผีทั้งหลาย กำลังช่วยงานทำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังฉุดช่วยผู้มีบุญสัมพันธ์ พวกผีพวกเจ้าจำนวนมากที่กำลังช่วยงานทำ ต้องการที่จะหลบเคราะห์ภัย เพื่อพ้นจากสภาพวิญญาณพเนจรที่น่าสมเพช ฉันตายไปแล้วจึงได้เห็นเหล่าเวไนยกำลังได้รับทุกข์ ชาวโลกล้วนรู้ว่าชีวิตเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งนัก ทั้งรู้ด้วยว่าการช่วยชีวิตคนนั้นร้อนรนมาก ท่านรู้ไหมว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยช่วยวิญญาณเหล่าเวไนยสัตว์ยิ่งร้อนรนกว่าเสียอีก กลัวว่าจะช่วยไม่ทัน เวไนยสัตว์จำนวนมากเมื่อพบกับเคราะห์ภัยแล้วจะกลายเป็นวิญญาณพเนจรไป ฉันได้ยินคำว่าวิญญาณพเนจร แล้วรู้สึกน่ากลัวมาก ฉันไม่อาจเข้าใจได้ถึงคำพูดของท่านว่า สภาพของมหาเคราะห์วินาศภัย แต่สิ่งที่ฉันได้เห็นหลังจากตายแล้ว ฉันเชื่อว่าสิ่งที่ท่านพูดจะเป็นความจริงยิ่งยิ่งขึ้น ชาวโลกต่างก็รู้ดีว่าเคราะห์ภัยต่างๆ เช่น อุบัติเหตุทางเรือ ทางอากาศ ทางรถ นอกจากนี้ยังมีอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และแผ่นดินไหว ปีหนึ่งเพิ่มขึ้นมากมายไม่รู้จักหมดสิ้น ขณะนี้ช่างเป็นวาระแห่งภัยพิบัติ เสียจริงๆ ขณะฉันมีชีวิตอยู่ ฉันได้ใช้ร่างกายของฉันช่วยปกป้องเด็กๆบนรถ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านกำลังช่วยเวไนยสัตว์ที่มีคุณธรรม พวกท่านได้ช่วยวิญญาณเวไนยสัตว์ให้พ้นทุกข์พ้นภัย เมื่อฉันเทียบกับท่านแล้วยังห่างไกลกันมากนัก ท่านเมตตาสละตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่น จึงยิ่งใหญ่กว่าฉันมากมาย ฉันเพียงช่วยคนไม่กี่คน พวกท่านต่างช่วยเหล่าเวไนยสัตว์อย่างขมักเขม้น การที่ชาตินี้ฉันได้สำแดงความรักช่วยผู้คน ฉันได้รับการยกย่องสรรเสริญ การกระทำของฉันได้รับการกล่าวขวัญ แล้วเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉุดช่วยเวไนยสัตว์มาไม่รู้กี่ชาติ ไม่รู้ว่าได้ช่วยวิญญาณเหล่าเวไนยสัตว์มากสักเท่าไหร่แล้ว พวกท่านยิ่งใหญ่ต่อการฉุดช่วยโลกมาก ถึงแม้ว่ากาลสมัยของพวกท่านจะห่างไกลจากพวกเรามาก แต่ก็ยังคงได้รับการสดุดีและกราบไหว้บูชาจากชาวโลกมาโดยตลอด คุณความดีของท่านจารึกไว้ในโลกตลอดกาล เหนือกว่าฉันที่ได้รับการยกย่องในชาตินี้เพียงประเดี๋ยวเดียว ความรักอันยิ่งใหญ่ของท่านมากกว่าความรักของมนุษย์มากมายนัก ขอรับวิถีธรรมเป็นเรื่องยาก ตอนนี้ฉันไม่มีกายเนื้อแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคนที่ไม่มีกายเนื้อจะขอรับวิถีธรรมนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ความสำคัญของมหาธรรมก็อยู่ที่ว่า วิญญาณที่ไม่มีกายเนื้อ ซึ่งจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิด แล้วยังสามารถได้รับโอกาสได้รับวิถีธรรมได้ พระคุณฟ้ายิ่งใหญ่นัก เสียดายที่ขณะชีวิต วสิกรรมค่ะ เสียดายที่ขณะมีชีวิตไม่เคยบำเพ็ญ เมื่อตายไปแล้วจะอาศัยคนอื่นสวดมนต์ไปให้ยังไม่พอที่จะหลุดพ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเชิญคนมาสวดมนต์ให้กับผู้วายชนม์นั้น รู้ไหมว่าผู้ได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือคนสวด ผู้ตายขณะที่มีชีวิตยังหลงอยู่ บำเพ็ญไม่พอ คนอื่นสวดมนต์ช่วยเขาก็มีจำกัด แต่ละคนที่สั่งสมเวรกรรมมา ถ้าไม่ได้อาศัยตนเองบำเพ็ญแล้ว ก็ยังต้องจมปักอยู่ในความหลงงมงายอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น เป็นคนขณะมีกายเนื้อ ถ้าได้รับวิถีธรรมแล้วบำเพ็ญจริงตามหลักธรรมดีที่สุด ครั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาจากเบื้องบน ก่อนตายเวไนยสัตว์ที่ยังไม่ได้รับวิถีธรรม หากเป็นคนดีก็ยังมีโอกาสให้วิญญาณได้รับวิถีธรรมเพื่อพ้นทุกข์ วันนี้ฉันได้โอกาสมาปรากฏท่ามกลางประชุมธรรมนี้ เพื่อพูดให้กระจ่างทั้งหมด ก็เพื่อที่วิญญาณฉันได้รับวิถีธรรมจะได้หลุดพ้น ฟ้าเบื้องบนยังอนุญาตให้ฉันได้ทำงานช่วยงานธรรมอีกระยะหนึ่ง คนทั่วไปมักปลงไม่ตกในสายสัมพันธ์กับสิ่งธรรมดาโลกทั้งหลาย หวังว่าพวกท่านจะสามารถมองเห็นโลกมนุษย์ว่าเป็นภาพมายา อย่าได้อาลัยอาวรณ์ รีบๆมาบำเพ็ญให้หลุดพ้นความทุกข์จากโลก คุณค่าของชีวิตอยู่ที่ประโยชน์ของสังคม ให้เหมือนดั่งเทียนไขที่เผาตนเองเพื่อให้ความสว่างแก่ผู้คน ทุกคนควรแสดงสปิริตของการอุทิศ คนที่ยังมีชีวิตควรมีใจเมตตาธรรม รับภาระในการฉุดช่วยคน ให้ความสัมพันธ์กับงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โหสิกรรมค่ะ ให้ความสำคัญกับงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์กว่างานอื่นๆ เอาพลังสังคมมาช่วยงานธรรม เชื่อแน่ว่าจะสามารถช่วยให้มหาธรรมแผ่ขยายได้รวดเร็ว ฉันเมื่อมีชีวิตอยู่เป็นอาจารย์คนหนึ่ง แต่มีความกล้าหาญอุทิศตนเพื่อช่วยชีวิตคน เมื่อตายแล้วก็ได้เป็นอาจารย์ตัวอย่าง ที่จริงแล้วฉันไม่กล้ารับเกียรติอันนี้หรอก เพราะฉันคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่ฉันควรทำ สปิริตในการอุทิศตนของเทพพุทธอริยเจ้าทั้งหลาย ที่สั่งสอนกล่อมเกลาผู้คนนั่นสิ จึงเป็นสิ่งที่ชาวโลกพึงเจริญรอยตาม คิดถึงตอนที่เกิดอุบัติเหตุใหม่ๆ เพราะทนต่อการร้องโหยหวนของเด็กๆไม่ไหว จึงฝ่าเปลวเพลิงกลับเข้าไปช่วยอีก เหมือนกับแม่ที่จะช่วยเหลือลูกที่กำลังตกอยู่ในอันตราย จึงทำให้ลืมนึกถึงตนเองว่าจะมีชีวิตรอดออกมาหรือไม่ ดูอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้พ้นจากทุกข์แล้ว ก็ยังเข้าสู่ทะเลทุกข์เพื่อฉุดช่วยเหล่าเวไนยอีก ชาวโลกต่างก็รู้ดีว่าต้องรักและปกป้องบุตรของตน แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าพระเจ้าสูงสุดของพวกเราคือองค์ธรรมมารดา ท่านเป็นห่วงเป็นใยพวกเราซึ่งเป็นเวไนยที่มีมูลกำเนิดเป็นพุทธบุตร หวังให้ทุกคนนั้นสามารถกลับคืนสู่เบื้องบนอย่างปลอดภัย พวกเราต้องเอาความรักที่มีต่อลูกมาคิดคำนึงถึงธรรมญาณแห่งองค์ธรรมมารดาที่มีใจรักพุทธบุตรบ้าง รีบๆสละแรงเพื่อฉุดช่วยคน ปัจจุบันคนจำนวนมากได้รับภัยพิบัติไม่ได้ตายดี ไม่มีปัญญาก็หลบไม่พ้นเคราะห์ภัย ชีวิตคนบอบบางนัก เกรงว่าเมื่อเคราะห์ภัยใหญ่มาถึง คนที่ไม่ได้บำเพ็ญคงยากจะช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นจึงหวังให้ชาวโลกรีบๆมาบำเพ็ญธรรมโปรดคน ยังจะได้หลบพ้นเคราะห์ภัยด้วย คนที่เป็นอาจารย์ควรที่จะสั่งสอนเด็กๆ ซึ่งจะเป็นอนาคตของชาติ ให้ฝึกหัดอย่างอริยเจ้า และดำรงคุณธรรม มีอุดมการณ์เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม อย่าเพียงแต่ให้ลูกศิษย์สนใจแต่การแสวงหาความเจริญแต่ทางโลกเท่านั้น ฉันมีสปิริตอุทิศตนช่วยประเดี๋ยวเดียวก็ยังได้ชื่อจารึกไว้ในแผ่นดิน วีรสตรีผู้กล้าแห่งเทวภูมิ หลินจิ้งเจวียน